ครับนะครับ เมื่อกี้ก็กำลังกินข้าวอยู่นะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามาตามนะครับให้ไปดูรถ L3608 นะครับเนาะ สตาร์ทไม่ติดนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานจะเตรียมอะไรก็น่าจะเป็นระบบไฟผมจะเตรียมตัวนี้ไปนะครับ หน้างานนะครับนี่เป็นตัวแบตโอซูก้าครับแล้วก็ตัวนี้ผมแปลงเอานะครับนี่ โหลดนะครับ ตัวนี้เที่ยวนี้ผมแปลงเอานะครับ แล้วก็ไฟฉายถือไฟฉายลูกเดี๋ยวมันจะไปกับพ่อเป็นลูกมือใช่ไหมอันนี้ลูกมือนะครับ นี่ลูกมือนะหันหน้ากล้องหน่อย โอเคแล้วก็ ตัวเช็คไฟนะครับ ตัวเช็คไฟก็จะมี มิเตอร์นะครับมิเตอร์ผมลืมเอามาหรือเปล่าเดี๋ยวผมหามิเตอร์ก่อน ไปยืมเอาข้างหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปยืมลูกค้าเอานะครับเอาเดี๋ยวไปเจอตัวกับหัวใจไปลุยกันเลยครับว่าผมจะแก้ไขยังไง
มัน
ไป
พ่อ
ใส่รองเท้าด้วยลูก
เดี๋ยวขี่ก่อน
ไปขี่ก่อน ไปครับผมครับ ตอนแรกว่าจะปั่นจักรยานไปนะครับเดี๋ยวลูกชายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ ขับมอเตอร์ไซค์ไปดีกว่านะครับ
พ่อหมา หมาตาแดง
หมาใครหรอกหมาตาแดง
ไม่รู้ ทางนี้ทางนี้พ่อ พ่อเพื่อนๆไม่เคยมาเหรอ
ครับ ครับ
พ่อนี่ดึกยัง
มืดตลก อย่าส่องไฟใส่คนอื่นเขารถคนอื่นส่องไฟต่ำๆ อีกแบรนด์หนึ่งตัวละ ล่าง โอเคครับผมถึงแล้วครับ นี่
เฮ้ยกบกบกบ พ่ออึ่งอ่าง
โอ้ยทำไมอึ่งอ่างเยอะจังเลย หน้างานก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอเปิดไฟก่อนนะครับ
พ่อหนีไปไหนอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันลูก
นอนแล้วมั้ง
นี่หลอดไฟผม
อยู่ไหนเนี่ย
ตอนแรกผมจะตรวจสอบดูก่อนนะครับ
เรียกกับกินดีกว่า
เอาไฟฉายมาให้พ่อลูก ไฟฉายมาให้พ่อมา ไงกุญแจรถ
นี่อาบน้ำแล้วนะ
ครับก็มาถึงนะครับหน้างานแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล็อกคลัตช์นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับว่าอาการที่ลูกค้าแจ้งเป็นยังไงนะครับผมบิดนะครับ เนี่ยครับ ไม่แป๊กนะ ไม่แป๊กนะครับนี่บิดปุ๊บนะครับ ไม่แป๊กนะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นกับเราจะตรวจสอบ สามส่วนด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับก็คือเครื่องยนต์หมุนนะครับ เครื่องยนต์หมุนแล้วนะครับ safety เราตัดไปนะครับ safety คลัตช์นะครับ safety วิดีโอตัดนะครับรีเลย์สตาร์ทตัดนะครับ เพราะว่าไฟไปที่มอเตอร์สตาร์ทแล้ว ตอนนี้เรามาให้น้ำหนักอยู่ที่ตัว ฟิวส์นะครับฟิวส์ solenoid นะครับ แล้วตัว solenoid แล้วก็รีเลย์ solenoid 3ตัวนะ แต่ผมจะตรวจสอบนะครับ ตรงตัว solenoid ก่อนปลายสายนะครับเนาะว่ามันเสียหรือเปล่านะครับ แต่เราก็จะมาตรวจสอบฟิวส์นะครับหรือใครจะตรวจสอบตรงไหนก่อนก็ได้นะครับแต่จุดที่ตรวจสอบยากที่สุดคือเป็นตัว รีเลย์นะเพราะมันอยู่ข้างในนะครับ แต่ถ้าเรามาตรวจสอบปลายสายตรงนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าไฟมันวิ่งมามันวิ่งมา12โวลต์นะครับก็แสดงว่า solenoid ขาดนะครับ solenoid เสียแต่ถ้าไฟไม่วิ่งมานะครับเราก็ตรวจสอบย้อนนะครับผมจะมาตรวจสอบฟิวส์5แอมป์ตรงนี้ นะครับเนาะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะถอดตัวเบอร์12นะครับ2ตัวนะครับเพื่อที่จะให้ตรวจสอบ solenoid ได้นะครับแล้วผมก็จะหมุนน็อตเบอร์10นะ ตัวนี้นะครับ เนี่ย2ตัวนะครับมันจะมืดหน่อยนะตัวนี้ แต่จริงๆฟิวส์ก็ตรวจสอบง่ายนะครับแต่เคสนี้ผมจะข้ามไปเลยนะผมจะทำให้ดูเลยว่า ตรงปลายสายมันไฟมาหรือเปล่ามันง่ายแต่ง่ายสุดก็แกะฟิวส์ดูเลยครับนี่ แกะฟิวส์ดูนะครับ5 แอมป์นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับว่าวิธีการดูฟิวส์ดูยังไงเนาะ จะถอดแจ็คตัวนี้ออกนะครับเนาะนี่ครับตรงนี้ บีบนะครับ ตัวนี้บีบกดนะครับเหมือนของซีเกตแหละบีบแล้วก็กดลง นะครับผมก็จะถอดนะครับ สาย ปลายสายนะครับตรงนี้นะ นี่ครับปลายสายตรงนี้นะครับปลายสายตรงนี้นะครับจริงๆมันจะเป็น เราจะเห็นสายไฟเป็น2เส้นนะครับแต่จริงๆมันเป็นเส้นเดียวนะมันจะถูกต่อตรงอยู่ตรงจังหวะเนี้ยนะครับ เราก็จะเช็คไฟมา12โวลต์นะครับค่าแรงดันเท่ากับแบตเตอรี่แค่นี้ ครับถ้าไม่มานะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับก็ มาย้อนดูที่รีเลย์นะครับมันมีแค่3ส่วนแค่นั้นนะครับจุดนี้นะก็คือมีแค่ตัว solenoid นะครับก็คือรีเลย์แล้วก็ฟิวส์นะครับแค่นั้นนะครับแต่ง่ายสุดเราก็ตรวจสอบฟิวส์ก็ได้เช่นกันนะครับนี่ แต่ผมคลิปนี้จะทำให้ดูเลยนะครับว่ามัน จะตรวจสอบแบบลักษณะไหนแบบไหนนะครับ ตรงปลายสายนะครับแต่ฟิวส์ก็ง่ายสุดแล้วแหละแต่ นี่ครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับทีนี้นะครับผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับเราตั้งไปที่ DC โวลต์นะครับ direct นะครับเนาะก็คือกระแสตรงนะครับนะ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นสายไฟ2เส้นนะครับเราจะจิ้มบวกลบไม่ได้เราจะจิ้มแค่ขั้วบวกเข้าตรงนี้ส่วนตัวขั้วลบนะครับเราจะจิ้มกับโครงนะ
ดูหน่อย
รูไหนก็ได้ครับ
โอ้ยเข้าไม่ได้ตรงหัวเข็ม
มีหัวเข็มอ่ะ
มี
โอเค ครับเราผมก็จะวัดนะครับ DC นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวยุเลย นี่ ตัวหนึ่งนะครับเราก็จะจิ้มนะครับเส้นเดียวนะครับอีกเส้นหนึ่งเส้นขั้วลบ อันนี้บิดใช่ไหม
เปิด
เปิด
ออนไว้
ปิด ละออนนะครับเปิด
ออนเดี๋ยวแป๊บนึงออน
นะครับมา12โวลต์นะครับนะแสดงว่านะครับฟิวไม่ขาดนะครับนี้เราไม่ต้องตรวจสอบนะครับฟิวไม่ขาดนะครับ ไฟมานะครับแสดงว่าปัญหาจริงๆตัวนี้นะครับฟันธงเลยนะครับว่าเป็นกับตัว solenoid นะเคสนี้ก็เราอาจจะเคาะนะครับหรือจะตัดนะครับหรือจะ ต่อตรงหรือจะยังไงก็ได้หรือจะซื้อใหม่ก็ได้นะครับเคสนี้สรุปว่าเป็นกับตัว solenoid นะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม